สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปสรุปหวย คลิปสรุปหวยหลายหลายคนค่ะ ท่านที่บ่ได้เบิ่งคลิปต่างๆเนาะก็มาเบิ่งในสรุปในมื้อนี้จะได้จบ มาท่าเบิ่งเที่ยเดียวเนาะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้เจ๊แดงด้วยการซื้อครีมหน้าสวย night cream day cream บำรุงกลางคืนบำรุงกลางวัน เนาะบำรุงกลางคืนบำรุงกลางวัน อันนี้ปรับสภาพหน้าให้นุ่มเนียนสดใส หน้าท่านสิอ่อนลงเด็กลงค่ะ ใจเย็นๆใช้ไปนานๆ หน้าท่านอ่อนกว่าวัยแน่นอน จะย่ออายุของท่าน50ก็จะลง40ค่ะ60ก็สิลง50เนาะเจ๊แดงปีกายนี้โอ้ว่าแม่น60ปีนี้ว่าแม่น40ฮ่าฮ่า <laughs> แม่นบ่แม่นบ่ เว้าเอาค่ะเว้าเอา แล้วก็ ปีนี้60ค่ะ60เจ๊แดง อีก3เดือนก็เต็ม6ก็เต็ม59บ่ฮึคือเต็ม60ฮึ05ฮึ เต็ม60มั้งเนาะ เต็ม60สิ เออ เต็ม60เต็ม60ก็จะได้รับเงินคนแก่แล้วเด้อ อันนี้สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ขาย1เซต รวมกัน day cream night cream พร้อมสบู่ สบู่ต้องการสบู่ส้มก็ ทักมาต้องการสบู่ ขาวก็ทักมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้สบู่ตราเจ๊แดงคนเดิมบ่ต้องห่วงเจ๊แดงรับประกันเลยเพราะว่ารับประกันได้เต็มปากเพราะหยังเพราะเขาเจ้าใช้แล้วว่าดีทุกคนค่ะ ว่าดีทุกคนในหมู่บ้านนี้ละแวกบ้านนี้เขาเจ้าก็ใช้กันค่ะ เขาเจ้าก็มาซื้อเนาะเขาเจ้าว่ามันใช้ดีเนาะใช้ประจำเด้ผู้ใดเป็นตัวแทนจำหน่ายก็มาค่ะ20ก้อนก็80บาทนะคะเอาไปจำหน่ายได้ในราคา100หรือ130ติดตาที่130บาทนะขายก้อนหนึ่งสองก้อนเท่ากับขายที่130ถ้า6ก้อนจะให้100 20ก้อนก็80บาท ถ้า50ก้อนเราก็ให้75บาทนำไปจำหน่ายได้เป็นตัวแทนจำหน่ายได้เนาะค่ะนะท่านสิลองเมืองก่อนจัก20ก้อนนะผลตอบรับมันดี เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปค่ะเนาะ ถ้าเป็นลูกค้าสิประจำเฮาก็สิลดให้เนาะ ค่ะเนาะ ก็ ทักได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092 889 2568 0938เอ้ย093 929 8978 นะคะเนาะไปเบิ่งสรุปหวยเด้อค่ะบัดนี้เนาะ แลกกันแลกกัน เอาของดีมาฝากแล้วก็แลกด้วยหวย เบิ่งหวยนะคะ เริ่มต้นที่หนุ่มปริศนาเนาะค่ะเนาะ หนุ่มปริศนาเพิ่นบ่ยอมบอก เพิ่นบ่ยอมบอก เนาะ นี่ค่ะ 316 416 16 18 19 บนเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างให้ 75 57 74 73 คลิปแรกเลยค่ะ คลิปแรก เข้าตากรรมการเลยค่ะ เข้าตากรรมการน่าจะถูกนะ น่าจะถูกนะ คิดว่านะ น่าจะถูกแน่นอน เข้าเลขดังเขาเจ้าเบิดตอนนะตอนนี้เนาะ นี่คลิปแรกลงตั้งแต่เกือบวันแรกเลยค่ะ ที่เจ๊แดงปล่อยคลิปลงเนาะ เป็นคลิปแรกเลยเนาะ ประมาณนั้นล่ะ คลิปแรกค่ะ คลิปแรกนะ 16 18 19 7 ข้างล่างก็ 75 57 74 73 เนาะค่ะ เข้าตากรรมการมับสามตัวก็ 316 416 อ่ะ ไปต่อค่ะ ต่อที่เซียนสว่างค่ะ เซียนสว่างแดนดินมาบ้านมื้อนั้นนะ 71 72 81 82 ที่เพิ่นให้ตัวเด่นเนาะ แล้วก็ 91 82 โอ้ 71 81 91 92 72 82 นะคะ เพิ่นคัดให้ก็ 27 29 49 นะคะ เด่นที่ 49 92 ประมาณนี้แหละเนาะ นี่คือเซียนสว่างที่เพิ่นถูกทุกงวดเนาะ ที่พหัสเอาคลิปนำเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาเยี่ยมบ้านเจ๊แดงก็ได้ตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาหลายตัวหน่อย แต่เพิ่นให้พหัสให้หน่อยตัวมั้ง เจ๊แดงเอาเต็มสูตรเว้ย อ่ะ ไปต่อค่ะ มาที่เซียนหนองคายค่ะ เซียนหนองคายนี่บ่คือไผ จะคือ ที่บ่มีหนึ่งมีสองเนาะค่ะ ไม่มีหนึ่งไม่มีสอง เซียนหนองคาย 567 934 นี่จะออกประจำค่ะ ออกตลอดเลย ออกเรื่อยๆ หกตัวนี่จับคู่ถูกก็คือถูกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้วิ่งที่ 5 กับ 6 เนาะ เพิ่นก็ให้ 56 59 74 64 67 63 ตัวเด่นก็คือ 564 967 เนาะค่ะ 567 เนาะ สามตัวเนาะ เจ๊แดงว่าเอา 57 ใส่ซะตัวหนึ่งนะ 57 มันก็สวย ก็เลยเขียน 57 ใส่นำค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ เซียนหนองคายงวดที่แรกแล้วเพิ่นก็ถืกคนเดียวเด้ 86 นะ งวดที่แล้วเพิ่นถืกค่ะ เจ้าอื่นไม่ถูกแต่เพิ่นถูกเนาะ งวดนี้เพิ่นก็บ่คือหมู่คือเก่า บ่มีหนึ่งไม่มีสอง อาจจะเป็นอันใดพิจารณา คิดให้ดี ทบทวนให้ดี หาเบิ่งหลายๆ เจ้าเนาะค่ะ เข้ากันเนาะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ 56 59 74 64 67 63 นะคะ มาต่อที่หวยช่างโด่งดังฮือฮา เราต่างทุกคนต่างรอคอยเนาะค่ะ นี่เนาะ 5775 ที่จริงเพิ่นกลับตัวนำหมดทุกตัว แล้วเพิ่นก็ซื้อบนล่างเนาะค่ะ สร้างเพิ่นเนาะ 5775 แล้วก็ 58 เพิ่นก็กลับ 64 เพิ่นก็กลับ 65 เพิ่นก็กลับ 98 เพิ่นก็กลับ 86 19 94 95 เพิ่นกลับ เพิ่นซื้อเลขกลับเบิดทุกตัว แล้วก็เพิ่นก็ซื้อบนล่างนำเนาะค่ะ ก็ 10 ตัวเนาะค่ะ 10 ตัว บางครั้งก็จะน้อยตัว บางครั้งก็จะหลายตัวค่ะ งวดนี้จะหลายตัวแหน่จักหน่อย ปกติจะแปดตัวหรือเก้าตัวประมาณนี้ล่ะนะ บางงวดก็ 12 ตัวพุ้นเด้ค่ะ แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะ งวดนี้มี 10 ตัวค่ะ 57 58 64 65 68 86 19 94 95 นะ ทุกตัวเพิ่นกลับไว้นำ ที่เจ๊แดงขีดเอาเด้อค่ะ เจ๊แดงขีดเอาที่มันตรงกับท่านอื่นๆ นะ บ่แม่นเพิ่นขีดเด้ ที่เจ๊แดงคิดว่าน่าจะออกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ซื้อบ่ได้ดอกค่ะท่านผู้ชม ซื้อไม่ได้เยอะ ไม่ได้ ไม่รวยเลย นิดๆ หน่อยๆ พอได้ลุ้น พอได้เบิ่ง เพราะเจ้าเขาไม่ขายให้เนาะค่ะเนาะ ได้ก็บ่รวยเที่ยวนี้นะ นี่ค่ะ หวยช่างนะคะ มาที่หวยคุณกัลยา เพิ่นให้มาหลายสูตรเด้อค่ะ งวดนี้ให้มาสองสูตร โค้งสุดท้ายมันตัวใดเนาะ เพิ่นให้มา ให้โค้งสุดท้ายนำ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ข้างบนค่ะท่านผู้ชมเนาะ เด่น 1 กับ 3 สองตัว 13 17 18 713 318 703 708 ข้างล่างบัดนี้ ข้างล่าง 0 กับ 9 ค่ะ เลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยจะผิดดอกค่ะ แต่อาจสิมีจับคู่ผิดแหน่ช่วงหลังๆ นี่เนาะ บ่คือแต่ก่อน แต่งวดก่อนมันก็ถูก 86 เด้ค่ะ 86 ในโค้งสุดท้ายมั้งเนาะ ในโค้งสุดท้ายในสูตรสองเพิ่น อันนี้คือสูตรแรกเนาะค่ะเนาะ 19 91 06 61 60 07 70 นะคะ หวยพ่อใหญ่เที่ยง หวยพ่อใหญ่เที่ยงเพิ่น ถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นก็เข้าตรงๆ เลยเด้อค่ะ งวดนี้เพิ่นก็บนเด่นอยู่ที่ 9 91 92 93 691 ตัวเพิ่นชอบเนาะ แล้วก็ล่างเพิ่นให้ที่ 7 71 73 72 เพิ่นมั่นใจว่า 73 มาแน่นอน แล้วสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพิ่นมาเติมให้ 97 อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวเดียว 97 เนาะ เจ๊แดงเขียนไว้ซื้อ 79 นะ 97 ตัวเดียวเนาะ หวยพ่อใหญ่เที่ยงนะ 91 92 93 ข้างบน 71 72 73 ข้างล่างค่ะ เพิ่นวงอยู่ที่ 73 มั่นใจ โค้งสุดท้ายเพิ่นมาให้ 97 ค่ะ มาที่เซียนส่องดาวค่ะ เซียนส่องดาว หลายตัวเจ๊แดงก็เลยสิเบิ่งเหลียวบ่เห็นเนาะ มาใกล้ๆ เอาบนก่อน วิ่ง 3 กับ 6 ค่ะ บนนะ เพิ่นมั่นใจว่าจะมา 63 64 แน่นอน 34 39 ซึ่งหวยเพิ่นสามตัวนี้ก็เคยถูกโต๊ดนะ เคยถูกโต๊ดค่ะ งวด 852 258 นั่นแหละ ถูกโต๊ด แล้วก็ข้างล่างเพิ่นก็ถืกงวดที่แล้วค่ะ 63 ดอก 36 เนาะ เพิ่นให้ 63 งวดนี้ก็ 75 เพิ่นก็ให้กลับ 57 นำเด้อ ตัวอื่นบ่กลับก็ได้ เจ๊แดงก็ขีดเส้นใต้ไว้ซื่อๆ วงไว้ 75 กับ 65 เนาะค่ะเนาะ สี่ตัว จักตัวใดสิเข้า งวดก่อนมันเข้า 63 ตัวกลับเนาะ งวดเข้าประจำ เข้าทุกงวดค่ะ เลขเพิ่นน่ะ เข้าทุกงวด น่าจับตามองคือกันเด้ 75 มีความตรงกันกับหลายอาจารย์เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ 63 34 64 39 63 64 34 39 75 65 67 59 นะคะนะ สี่ตัว เลขบ่หลายตัวค่ะ แยกบนแยกล่างเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็แม่นยำเด้ 36 เพิ่นก็ออกล่างตรงๆ ถูก แต่ว่างวด 82 นะ เพิ่นบนมาออกล่างเนาะ แล้วก็งวด 85 มานำกัน 82 กับ 58 เนาะ มันก็ถืกเบิดทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แคปหน้าจอค่ะ มาที่หวยแม่เพชร เพิ่นถืกมาสองงวดแล้ว แม่เพชร เป็นที่โด่งดังฮือฮาบ้านหนองหลวง <laughs> งวดนี้เพิ่นได้ 937 โอ้ย เจ๊แดงบ่ได้ซื้อนำจักบาทเลยเนาะ คิดว่าเลขจะบ่มาสามนะเที่ยวนี้ ตัวรองก็คือ 569 965 ข้างล่างเพิ่น 67 เอ้ย 69 ค่ะ 69 ขอโทษที 69 กับ 87 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเห็นไปก่อนค่ะ ให้ความสำคัญที่ 937 เพิ่นนะ น้อยโตน่าลุ้น เลขเพิ่นถูกคุงวด สองงวดที่ผ่านมาเนาะ สามงวดมั้ง สามงวดนี่งวดที่สี่ เพิ่นเพิ่งมาบอกเจ๊แดง เจ๊แดงก็บ่ได้ซื้อคือเก่า บ่มักค่ะ <laughs> เฮ้ย ดวงไผดวงมันเนาะ สิมักเบิดทุกอาจารย์ในนี่ เจ๊แดงก็เบิดกระเป๋าละ ซื้อบ่ถึงทุนละ เอามาที่หวยใครไม่รู้ ไม่ได้เขียนไว้ โอ้ หวยมีที่มา โทรมาบอก เอา เพิ่นว่าให้เอาลงคลิป โค้งสุดท้ายคุณกัลยา เพิ่นคือมาตัวนี้ฮะ เอ้ย เพิ่นส่งมารอบรุ่นคือบ่แม่นตัวนี้ โอ้ยค่ะท่านผู้ชม อาจสิลงคลิปให้ต่อไป มันอยู่ในนี่บ่ทันคัดลอกออก เดี๋ยวคลิปต่อไปสิให้โค้งสุดท้ายคุณกัลยาเด้อค่ะ อันนี้ยังบ่โค้งสุดท้ายอีกบ่ ปรากฏว่าบ่แม่นชุดนี้นะที่เพิ่นส่งมาให้ล่าสุดน่ะ แต่ว่า โอ้ย เพิ่นส่งมาให้บ่แม่นตัวนี้ค่ะ โค้งสุดท้าย แต่ว่านี่ก็คืออีกสูตรหนึ่ง มันก็มีหกตัวค่ะ 32 34 35 36 38 39 381 318 321 361 381 341 351 391 เลขล่างยังคง 6 กับ 7 นะคะ 6 กับ 7 งวดก่อน 9 กับ 0 เนาะ คลิปแรก เพิ่นหลายสูตรเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงจักสิเอาสูตรใด เอาสูตรใดมันถูกก็ตามสูตรนั่นล่ะ งวดหน้านะ 16 17 18 96 07 08 ก็น่ามองข้างล่างนี่นะ น่ามองเด้ แต่ว่ามันจะเป็นหวยข้างบนหรือเปล่าไม่รู้นะ คิดว่านะ 16 17 18 อ้าว ตรงกันกับหวยคนนิรนามบ่ นิรนาม 16 18 19 อ๋อ หวยนี่คนนิรนาม อ้าว นี่ค่ะ คุณกัญญาโค้งสุดท้าย ยังมีโค้งสุดท้ายอีกอยู่นะ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวลงคลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชม ยังบ่คัดลอก นึกว่าแม่นอยู่ นึกว่าตัวเดียวกันกับนี่ เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชม สำหรับคนที่ชอบตัวเลขเนาะ นี่หวยแม่สาวอุดรค่ะ หวยแม่สาวอุดร บ่ได้ลงคลิปบ่เนาะ บ่ได้ลงคลิป ลงแต่เดือนสกาว เลขเพิ่นก็ให้มา 0420 ก็ซื้อไว้อยู่ 91 391 8228 0880 ซื้อไว้ โอเคค่ะ น่าลุ้น น่าลุ้น นี่มาถึงตรงนี้ ของแม่สารคาม แม่สารคามเอา <laughs> เลขตั้ง 012 เลขเอาใส่กะ 78 กับ 70 71 72 80 81 82 น่าจะเข้าเป้า แต่ว่าเจ๊แดงคือเขียนอันนี้วะนี่ ที่จริงมันจะต้อง 71 70 72 นะ กลับเอาค่ะท่านผู้ชม กลับเอา ที่จริงมันจะต้องเป็นนี่เด้ แต่ว่าตัวกลับก็ดีคือกัน 18 17 28 27 อ๋อ มิน่าล่ะเจ๊แดงว่ามักตัวใด มัก 17 18 27 28 ที่บอกทุกคนนะ ที่ไลน์มาถาม เจ๊แดงมักตัวนี้มากกว่า อ๋อ คนอื่นไลน์มาถามเจ๊แดงก็บอกตัวนี้ล่ะ 17 18 แล้วก็มาที่เลขปักหลักสี่ตัวค่ะ หลักสี่ตัวนี้ก็เข้าบ่อย เข้าตลอดเลยค่ะ เข้าตลอดเลย เพิ่นให้ 8602 ค่ะ จับใส่กัน 08 06 28 26 แค่นี้ สี่ตัวค่ะ สี่ตัวนะ เจ๊แดงว่า 2826 เนี่ยจะงาม มันเคยออกไขว้ตัวนี้นะ ออกไขว้ประจำ ออกไขว้บ่อยนะ 2882 ออกไขว้บ่อย ตัวนี้นะ ตัวคู่นี่จะบ่ค่อยออกปานใด เจ๊แดงก็เลยถึกมักที่ 2882 2662 ค่ะ สำหรับแม่สาวสารคามนะคะ แม่สารคาม บ่แม่นแม่สาว <laughs> แม่สาวอุดร แม่สาวสารคามเนาะ มีข้างบน มีข้างล่าง อันนี้บนล่างเด้อค่ะ ตัวนี้เป็นบนล่าง ตัวนี้เป็นบนอย่างเดียวนะ มาที่ปู่โกสุมค่ะ ปู่โกสุมก็ถูกเด้ บ่แม่นว่าบ่ถูก ปู่โกสุมก็ถูก นี่ค่ะบน เอาทีละอย่างจั่งสิบ่อันนั้น เอาทีละอย่างจั่งสิบ่ นี่ปู่โกสุม เพิ่นก็ให้ 9 กับ 6 มา 39 26 23 69 69 ก็เห็นหลายเจ้านะ 26 ก็เห็นหลายเจ้านะ 039 239 739 326 426 626 ค่ะ เอา 262 นะ น่าจะสวยนะ ปู่โกสุมนะคะ อันนี้เลขล่างเพิ่นก็บ่หลายตัว อ๋อ มี 50 57 97 27 เนี่ย ติดเบิดเลย ติดเบิดเลย 27 57 ติดหลายค่ะ เอา 0 กับ 7 เขาเจ้าให้ 6 กับ 7 หลาย อันนี้ก็ 0 กับ 7 ที่ 7 57 นี่ 57 น่ามองเพราะว่าตรงกับหลายเจ้ามาแล้วเนาะ มาที่พ่อพรค่ะ พ่อพรน่ะ ที่จริงเพิ่นเอาพวกนี้ออกเบิดเด้ เพิ่นให้เหลือแต่ 61 ตัวเดียวค่ะ 61 261 361 061 แค่นี้เลขพ่อพรนะ เพิ่นวิเคราะห์ให้แล้ว ซุมนี้บ่เอา บ่ต้อง เอา 61 ตัวเดียวเพิ่นบอก จะมีสาม ข้างบนนี่ 3 5 6 0 1 8 ถูกทุกงวดค่ะ เลขหลักเพิ่นนะ เลข 10 เลขหน่วยถูกทุกงวดนะ 61 ตัวเดียวค่ะ เลขพ่อพร 261 361 061 ตัวอื่นบ่ต้องมองเลย <laughs> บ่งามเนาะ แต่ว่า 03 30 เจ๊แดงก็ซื้อไว้อยู่เด้ 51 ยัง 51 บ่ทันได้ซื้อ ว่าอยากซื้ออยู่ 58 ซื้อแล้ว 58 แต่ 38 68 บ่ซื้อเนาะ ไปข้างล่างบัดนี้ค่ะ อ้าว อันนี้เลขดับ เลขดับบ่ต้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขดับไม่ต้องดู ข้างล่างตัวเดียว อ้าว ข้างล่างตัวเดียวค่ะ ก็คือ 2772 นะคะ มีที่ 2 3 4 7 มันจะวินเอาตัวไหนวิน 32 42 72 มา 32 42 นะ ได้ยินข่าวแว่วๆ มา 1 กับ 2 อยู่ท้าย แล้วเป็นหลักหน่วยนะค่ะนะ ถ้านั่นก็จะเป็น 32 42 ได้เนาะ 72 27 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม หวยพ่อพรนะคะ ข้างล่าง หมดละค่ะท่านผู้ชม หมดแล้ว พอแล้วเนาะ นอกจาก อ๋อ ของสาวลับแลบ่ ของสาวลับแลค่ะ เกือบเบิด สาวลับแลเด้อค่ะเด้อ ฟัน 4 ค่ะ 4 ตัวเดียว 45 46 47 65 67 57 เนี่ยนะคะ นะคะ สาวลับแล พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ บ่มีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวใด คันมีคนฮู้เฮาก็ทุ่มแล้วล่ะเนาะ ทุ่มหนักๆ ก็ไม่ถูกสักที เวลาบ่ทุ่มน่ะ ถืกดีนักจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง ไลค์ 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 คอมเมนต์เข้ามาด้วย อันนี้เลขดับคุณ เลขดับของคุณสาวลับแลเนาะค่ะ ดับบน เพิ่นบ่หลายตัวแต่ดับอยู่นะ อันนี้ดับล่าง เอาแถม แถมค่ะท่านผู้ชม จบแล้วบ่มีแล้ว แถมไป ดับล่างตรงๆ 03 1 14 36 47 58 69 70 81 92 25 ห่วย ดับที่เจ๊แดงซื้อนะ โอ้ ค่ะท่านผู้ชมอ่ะ พิจารณา ขอให้ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ ขึ้นเด้ ท้ายสุดนี้ก็มาซื้อไอ้ครีม ซื้อสบู่ใช้ดีกว่าค่ะ ซื้อสบู่ใช้ดีกว่า <laughs> ยังสิเห็นได้ใช้ ซื้อเลขบ่ได้ใช้เดี๋ยวนี้ <laughs> ซื้อเลขบ่ได้ใจมักท่านผู้ชมเอ้ย ซื้อเลขก็บ่ได้ใจมักอ่ะ มีกาแฟให้กินค่ะ มีกาแฟด้วย กาแฟเพื่อสุขภาพ มีผลไม้ 36 ชนิด 39 ชนิดเนาะ กินแล้วสวย กินแล้วแข็งแรง กินแล้วผิวดี เอ้า กรรไกร กรรไกรไว้ถ้าตัดกาแฟ กาแฟเบิดแล้วตัวนี้ หมดแล้วก็เจาะห่อใหม่เนาะ กินทุกมื้อกาแฟโรคเบาหวาน โรคหัวใจกินได้ดี กินแล้วสดชื่นแจ่มใส ผิวพรรณดี อารมณ์ดี ผมกระดก คิ้วกระดกเนาะค่ะ บำรุงผิวพรรณเฮาทุกอย่าง กาแฟเพื่อสุขภาพเนาะ สนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ แล้วก็สนใจครีม สนใจคอลลาเจน มีคอลลาเจน มีดีท็อกซ์ ขายทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม คอลลาเจนอ่ะ ลดราคาเป็นพิเศษ ไม่เสียค่าส่งเนาะ ใครสนใจคอลลาเจนเนาะ บ่เสียค่าส่ง ขายออกไป ขาย ขาย ขายนะ แล้วก็ดีท็อกซ์ร่างกาย ทายกินยามมื้อคืนค่ะ กิน ชงใส่น้ำกินยามมื้อคืนก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ นี่ก่อนนอน กล่องหนึ่งซองหนึ่งได้ตั้งหลาย กินได้เป็นเดือนค่ะ กล่องหนึ่งกินได้เป็นเดือนนะคะ กินขับถ่ายออก ให้ร่างให้ผิวพรรณที่เมือกเกาะลำไส้ที่มันจะไปเริ่มเป็นเม็ดเป็นตุ่มในลำไส้เฮาน่ะ ขับล้างชะล้างมันออกเนาะ กินคืนละเทื่อ สองสามคืนก็แล้ว บัดนี้นานๆก็กินอีกทีหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คอลลาเจนสำหรับผิวสวยผิวใส เท่าไหร่นะคอลลาเจน เท่าไหร่นะคอลลาเจน 900 ก็ 590 บาท 590 บาท ส่งฟรีอ่ะ เจ๊แดงส่งฟรีเลยนะ ไม่บวกค่าส่งเนาะ ในนี้มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ 15 12 12 15 ซองเนาะค่ะเนาะ เขย่าใส่น้ำกินได้ทั้งวันเลย วันละสอง วันละสองซองเนาะ ผิวท่านจะสดใสเนาะค่ะ บำรุงร่างกาย บำรุงกระดูก บำรุงทุกส่วนในร่างกายของเรา คอลลาเจนบำรุงไหมเนาะ ผมดกผมดำเนาะ ผิวพรรณดี ผิวพรรณใส ผิวพรรณขาว ต่างอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม ต่างกว่าคนที่บ่กินอยู่เนาะ ผิดกันสวยข้างในสู่ภายนอกแหมเนาะ ทุกอย่าง มีแต่ความสวยความงามที่เจ๊แดงเอามานำเสนอขายเนาะค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้ คนที่กินกาแฟประจำน่ะ ก็ควรจะกินกาแฟบำรุงร่างกายดีกว่าเนาะ กาแฟที่หัวใจไม่สั่น ไม่ทำให้หัวใจสั่น ไม่มีผลต่อร่างกายเนาะค่ะเนาะ แต่รสชาติกาแฟหอมกรุ่นน่ะ กินไปกินมาท่านจะติดใจเอง ท่านจะลืมไม่ลงเนาะ อย่าไปเอาความมันที่ไอ้อร่อยอร่อยปากว่าเคย เฮากินหยังมันก็แซ่บเบิด มันเคยชินแล้วมันก็สิแซ่บค่ะ ยังกินแจ่วนี่ โอ้ย แจ่วนี่ก็แซ่บ เคยกินตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่จั่งซั้นล่ะเนาะ รสชาติของเขาเองเนาะ อร่อยกันคนละอย่างเนาะ ท่านกินแล้วท่านก็จะติดใจเหมือนอาหาร เคยกินรสใดก็กินรสนั้นน่ะเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ค่ะ